ข้อ 24 นะครับ แผนภาพต้นใบแสดงข้อมูลซึ่งเป็นคะแนนสอบวิชาภาษาอังกฤษของนักเรียนกลุ่มหนึ่งเป็นดังนี้นะ อันนี้เนี่ย สำหรับหลายๆคนที่มองแผนภาพต้นใบไม่ออกเนี่ยอาจจะงงไปเลยนะครับ แผนภาพต้นใบเนี่ยก็คือเป็นการ จับ พวกข้อมูลครับที่มีค่ากระจัดกระจายเนี่ยให้มันเรียงจากน้อยไปมาก โดยตัวเลขที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยนะครับจะเป็นเลขหลัก ส่วนใหญ่จะเป็นเลขหลัก10และข้างหลังเนี่ยจะเป็นเลขหลักหน่วยนะครับ อย่างเช่นตำแหน่งนี้เนี่ยไม่ใช่0คะแนนนะ30คะแนนนะ อย่างเนี้ยก็ไม่ใช่5คะแนนนะอันนี้45คะแนนนะครับเขาถามว่าเปอร์เซ็นต์ไทที่70ของข้อมูลชุดนี้เท่ากับกี่คะแนน ขั้นแรก มาหาตำแหน่งของมันก่อนว่ามันอยู่ตำแหน่งที่เท่าไหร่ สูตรการหาเปอร์เซ็นต์ไทตำแหน่งนะครับ เปอร์เซ็นต์ไท ที่70เนี่ยนะครับ คืออะไร มันก็คือ70ส่วน100เพราะเปอร์เซ็นต์มันคือ100ถูกไหมคูณกับ n บวก1โดย n เนี่ยคือจำนวนข้อมูลทั้งหมดมีกี่ตัวลองนับดู ก็1 2 2บวก5เป็น7 7บวก4 11 11บวก3 14 14บวก1 15เท่ากับ70ส่วน100คูณกับ15บวก1ได้16นะครับ0ตัด0ไปตัวหนึ่ง16คูณ7ได้เท่าไหร่112เนาะ112หาร10เหลืออะไร 11.2 อย่าตอบอันนี้นะ อันนี้เป็นตำแหน่งนะครับตำแหน่งที่ 11.2 แล้วก็ไปดูว่าตำแหน่งที่ 11.2 เนี่ยคืออะไรก็ไล่ไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12อ่ะ ตำแหน่งที่ 11เนี่ยมันคือเนี่ยไม่ใช่7นะ37คะแนน37คะแนน ตำแหน่งที่12เนี่ยเท่ากับเท่าไหร่42คะแนน แล้ว 11.2 อ่ะ หลายคนมันจะงงตรงนี้แหละหลายคนก็จะเดาไปอะไรเดาไป37บ้างเดาไป เอาอะไรให้มันที่มันจุดๆเนี่ยมันดูซับซ้อนน่าจะเป็นคำตอบไม่ใช่ คืองี้ ผมให้คุณลองมองภาพนี้นะมองภาพอย่างนี้คือ ตำแหน่งที่11เนี่ย มันคือ37ถูกไหม คราวนี้เนี่ย ตำแหน่งนี้เนี่ยก็คือ42ตำแหน่งที่ 11.2 เนี่ยมันจะอยู่ประมาณนี้ ถ้าได้สเกลนะ มันจะอยู่ประมาณนี้เนี่ยตำแหน่งที่ 11.2 เนี่ยอยู่ประมาณนี้ อยู่ที่ว่า แล้วระยะทางจากนี่มาเนี่ย มันห่างกันเท่าไหร่แล้วค่อยไปเทียบกันวิธีการทำแบบนี้ครับผม ทำแบบนี้ก็คือ ตำแหน่งที่11เนี่ย37ถูกไหมครับ ตำแหน่งที่12เนี่ย42เราก็เทียบบัญญัติไตรยางศ์ก็ได้นะครับทำแบบนี้ก็คือ ตำแหน่งที่ 11.2 เนี่ยมันจะเท่ากับ ตำแหน่งที่ 11 บวกกับ ตำแหน่งที่ ไม่ใช่ตำแหน่งสิ บวกกับ 0.2 คูณกับ 42 ลบ 37 คือพูดง่ายๆว่า 42 กับ 37 ก็คือเป็นผลต่างระหว่างตำแหน่งนี้กับตำแหน่งนี้นั่นเองนะครับ โอเคตำแหน่งที่ 11 ของเราคืออะไร 37 บวกกับ 0.2 42 ลบ 37 ได้อะไร ได้ 5 37 0.2 คูณ 5 ได้เท่าไหร่ ได้ 1 ตอบอะไรครับ 37 บวก 1 38 คะแนน ก็มาดูช้อยครับ ข้อไหนครับ 38 ข้อ 4 อีกแล้ว จบ